อยู่เงี้ยใช่ไหม
ครับ วันนี้ก็จะมา รีวิวนะครับ สอนการใช้งานเมนูเบื้องต้นของเครื่อง Mazzer นะครับ
พวกนี้เป็นอุณหภูมิก็มอเตอร์เวลา
นี่จะเป็นรุ่น
นี่
Kony S
จริงจัง
Electronic นะครับ
ตุ๊กติ๊กพวกนี้เครื่องอะไรวะ
ตัวนี้
เครื่องทางการ
ซึ่งตัวเครื่อง Mazzer จะมีหลายรุ่นนะครับ รุ่นตัว Major ตัวนี้ก็มีนะครับ
คุยกับใคร
ซึ่งหน้าตาตัวเครื่องเนี่ย ก็จะเป็นอย่างนี้ ถ้าหน้าจอเป็นอย่างนี้ ตัวโปรแกรมใช้เหมือนกันนะครับ
เข้าไปตั้งเข้าไปที่ในไทเมอร์
รวมถึงรุ่น Mazzer Robot S ด้วยนะครับ
ยาก เปลี่ยนไอ้จากกรัมมาเป็นวิก็ได้
สำหรับตัวหน้าจอนะครับจะประกอบด้วยไอคอนเวลาครับ
เราสามารถ หาว่า
นี่เห็นไหม
วันที่ครับ เวลา ตัวแก้วนะครับ ปุ่มแมนนวลนะฮะ
ก็บอกว่า
ปุ่ม 1 ปุ่ม
เรา
2 ปุ่ม 3 นะครับ
เอากุญแจมันออก
โอเค
รูปตอนเช้าที่ไปถ่ายให้พี่ไปถ่ายมีกุญแจอยู่
อันแรกนะครับ อันนี้จะเป็นตัวการเมนูปุ่มกดนะฮะแล้วก็หน้าจอส่วนข้างล่าง
ใครจะเป็นคนเอาออก
จะเป็น
ไม่มี
กดแบบ
ของเราอ่ะ
ใช้น้ำอัดเข้าไปกดนะให้เครื่องทำงาน
ไม่มี
ซึ่งมี2โหมดครับ มีโหมดอันนี้ข้างบนนะฮะ
แต่ว่าพอ
แล้วก็โหมดตรงนี้นะครับ
ถ่ายรูปตอนเย็น
อันนี้สวิตช์ปิดเปิดเครื่องนะครับ
พี่บอกว่าไหนพี่ลงรูปตอนเย็นให้ดูเมื่อกี้ว่า
เราจะมาลงกันที่ ตัว
แล้วแกก็เพิ่งสังเกตเองอ้าวพี่กุญแจไปไหนแล้วอ่ะ
เมนูนะครับการเข้าเมนูตั้งค่า
แกพูดเองว่าอ้าวพี่
ตัวเวลานะครับ เข้าตรงนี้นะครับตัว3 ขีด
ตอนที่แกกำลังจะถ่ายเรา
อืม
แกถ่ายรูป
เมนูแรกนะครับ
เออไม่มีกุญแจแล้วอ่ะ
ก็คือ
ใช่แกบอกพี่ กุญแจไม่มีแล้ว
guiding set นะฮะ นี่ครับ
เนี่ย
ให้เราเลือกไป
ตอนถ่ายรูปมันไม่มีพี่
ที่ guiding set นะครับ กดลูกศรเข้าไป
มันไม่มีจริงๆด้วยนะ
แล้วกดตกลงครับ
เออ คือมันจะพูดเราเดียว
ใช่
ตั้งไม่ได้หรอเพราะว่าบนเขา
Dose time นะฮะ เมนูแรกจะเป็นเข้าไปปุ๊บ แล้วก็หัวข้อแรกจะเป็น time multiplus นะครับ
แต่พี่ยังเห็นอยู่ว่ามันเติมแก๊ส
กดตกลงเข้าไปครับ
อืม
แกบอกว่าแกเห็นอยู่ แต่แกไม่รู้ว่ามันไปเก็บไว้ตรงไหน
อันนี้ จะเป็นการ double นะฮะ คูณ2หมายถึงเป็นการ double
แต่แกบอกว่าตอนแรกแกเห็นแวบๆแต่ว่าอยู่แถวด้านหลังเครื่องนี่แหละ
ของปุ่มนี้นะครับคูณ 2 แล้วก็คูณ 3 เนี่ยจะเป็นการคูณ 3สำหรับปุ่มโดส3นะครับ
แต่พอมาหาก็มาวางไว้อะไรแถวนี้
คูณ2คูณ3หมายถึงอะไรครับ สมมุติว่าโดส1 เนี่ยเวลาเราตั้งอยู่ที่2 วิใช่ไหมครับ
แก ถ่ายรูปไปมาพี่แถวนี้ไม่มีแล้วอะ ตอนถ่ายรูปมันไม่มีนะพี่
ถ้าเรามาเปิดเมนูตรงนี้เป็นคูณ2หรือคูณ3เนี่ยปุ่มนี้จากปกติอันนี้2วิใช่ไหมครับ ถ้าเรากด คูณ2ปุ๊บ ปุ่มนี้ก็จะเป็น4วิ4วินี่มาจาก2คูณ2นะครับ ก็จะเป็น2บวก2จะเป็น4วินะครับ ส่วนอันนี้ ค่าคูณ3ก็จะเป็น6วินะครับ โดยเอาวิโดส1เป็นตัวตั้งต้นนะครับ โอเค จะออกมาที่หน้าให้ดูนะครับ เวลา
อ้าวกลับมาอีกแล้วเหรอ
ก็สมมติ
ให้พรุ่งนี้เดี๋ยวจะให้เขาไปคืนเครื่องต่อให้ไง
อันนี้ โดส 1เนี่ยเป็น 2วินะครับ
ได้แล้วต่อ
สุดยอด
ให้คุณวสินใช้
โดส 2เป็น 5วินะฮะ
ต้องตั้งเวลาง่าย
5.7 นะครับ แล้วก็
ตั้งเวลาง่าย
โดส3นะครับ
แล้วก็ปรับ โหมดกาแฟให้
จะเป็น 5.6 นะครับ
เป็นโหมดไทม์
โอเค
โหมด time
อ๋อ
เข้ามาเมนูแรกนะครับ
คิดว่านะ
อืม
แต่ก็สอนมันด้วยเลยว่าต้องถามมันด้วยว่ามันใช้กาแฟกี่
นี่ฮะ ถ้าเราเปิดปุ๊บเนี่ยครับเราถามว่าเปิดไหมถ้าเปิดแล้วกดตรงนี้ตกลงถ้าไม่เปิดก็กด
อ๋อ มันเปลี่ยนเป็นบทเอ็กซ์โซแล้ว
อืม
ย้อนสอนกลับไปเนี่ยเปิดนะครับ
ก็ให้มันตั้งเป็นโหมด time ก็ได้
ใช่
โอเคเปิดนี้ไปแล้วนะฮะ
แต่ว่าต้องบดกาแฟให้มันได้แค่นั้นเอง
แล้วก็มาเปิดตัว 3ด้วย
ที่เก๋ก็ให้มันตั้งเป็นโหมด time ไม่ได้เพราะว่ามันเปลี่ยนพันโหมดเป็นพันโหมดเอ็กซ์โซแล้วถ้าเป็นพันโหมดเอ็กซ์โซ
นี่นะครับ แล้วก็เปิดนะครับ
เราไม่ต้องใช้ดิจิทัลแล้ว
หลังจากนั้นเราก็ออกนะครับไปหน้าเดิมนะครับ
ที่บอกว่าไอ้นี่มีรูปว่ามีกุญแจ
สังเกตได้ไหมครับว่าอันนี้พอเราเปิดปุ๊บมันจะเป็นคูณ 2 คูณ3แล้วนะครับเวลาเรากดเวลาก็จะเป็น2เท่านะครับ
มีไอ้ ก็
เปิดที่ก่อน
2เท่านี้มาถึงคูณ2จากเวลาเดิมนะครับก็จะเป็น
ในรูปที่มีกุญแจ
4.64 นะครับ
ที่ติดงานมามีหมดทุกอย่าง
นี่นะครับ
แล้วเนี่ยผมจะเป็นคนส่งรูปนี้ให้ชิดดูเมื่อวานที่
ก็จะเป็น
โทรถาม
4.64 วินาทีนะครับ
เมื่อเช้าเซลล์ก็โทรมาถาม
ยังมีกุญแจอยู่เลยพี่
นี่ครับ ถ้าคูณ3ก็คือ
เช้าเซลล์ก็โทรหาก็บอกไป
นี่ครับ 2.32 คูณ3นะครับ
ผมได้บอก
ตอนเช้า 11 โมง 10 โมง 11 โมงก็ที่ผมบอกให้แกหาผมดูว่า
โอเคครับก็ประมาณนี้
อันนี้มันเช็ค
แล้วเราก็เข้าไปปิดครับถ้าเราไม่ใช้งานนะเข้าไปที่เมนูเดิมของเขาครับ
ที่โทรบอกเลยว่ามีกุญแจที่ก็ใช่ไงแกไม่รู้ว่าที่โทรหาตอนเช้า
นี่ครับ Time Multipulse นะ เข้าไปปิดนะครับ Disable ก็ปิด
แล้วคนถอดกุญแจออกจากร้านคอม
แล้วก็เข้ามาที่
นี้ที่แกจะถอดทำไมแกรู้จักกุญแจ
คูณ3ครับ แล้วก็ปิดอีกเหมือนกันครับ
ไม่ใช่ไอ้ที่บอกว่าตอนที่ชิดเข้าไป
แล้วตัวหน้าจอก็จะกลับมาเป็นเวลาเหมือนเดิมนะครับไม่มีคูณ2คูณ3แล้ว
ก็ยัง อยู่เลย
โอเค
ไม่มีผมมา
เพราะฉะนั้นเป็นไม่ได้
อันนี้เป็น
ต่อมาครับ
เป็นไม่ได้ที่เด็กที่ร้านอะทำ
เมนูต่อไปนะฮะของ Grinding Set
เป็นไปได้สูงมาก ก็เมื่อเช้าเซลล์ก็โทรมาก็บอก
นี่ครับการตั้งเวลาของโดส1โดส 2โดส 3ครับทำเหมือนกันนะครับสมมติเราเข้ามาที่โดส1
เนี่ย แต่ตอนนี้ ผมบอกว่าคนมีรูปตอนที่ตำรวจออกไหมแกก็ส่งตอนนี้มา
นะครับ นี่ครับคือเวลาที่เราตั้งอยู่ตอนนี้ 2.3 ถ้าเราจะกด
ตอนที่ผมให้ดูแล้วแกก็พูดว่าตอนนี้ไม่มีแล้วอ่ะพี่
เลือกเพิ่มลดให้เรากดอย่างนี้ครับเลือกเวลาขึ้นลงครับจะใช้ลูก
นี่คือรูปตอนที่แกกำลังใกล้จะเปลี่ยน
ตัวที่เราไม่ได้ยุ่งอะไรเลยใช่ไหม
ศรขึ้นลงนะครับ
ไม่ได้ยุ่งอะไรเลย
แล้วก็กดตกลงครับ
เพราะว่าตอนที่ชิดเข้าไปชิดจะบอกเลยว่าตอนที่ไอชิดเอา
พอตกลงเสร็จแล้วไฟเขียวจะโชว์นะครับเป็นการยืนยันการตกลงเวลา
เอาสายนมเอาสายน้ำดีเอาสายอะไรไปให้
ส่วนโดส 2ก็ทำเหมือนกันครับตั้งเวลาได้เหมือนกัน นี่ครับ
ชิดบอกว่ายังเห็นกุญแจอยู่เลย
สมมติปุ่มนี้มาเอาสัก 4
ผมก็เลยส่งรูปนี้ไปให้ชิดดูตอนเช้า
วิครับ
อืม
ว่าเนี่ยชิดเนี่ยที่ดูถ่ายรูปนี้ตอนเช้าอ่ะที่ผมก็
ตกลง โดส3 ก็ทำเหมือนกันครับ
ส่งกลับมาให้ผมดูก็บอกนี่ไงพี่กุญแจยังอยู่เนี่ย
เข้าไป เป็น6
แล้วเรื่องความสะอาด
เมล็ดกาแฟหมด
ว่าสายนมเป็นขึ้นลาล็อกบอก
กดตกลงครับ
ขึ้นลาไม่ได้ความสะอาดไม่ได้อะไร
แล้วก็ออกไปดูที่หน้าเมนูครับ
ก็เหมือนที่ผมบอกให้พี่ฟังเลยว่า
นี่ครับ 2 4 6 นะฮะโอเค
ทำไมถึงเรียนไป
ใช่
ต่อไปนะครับ
น็อกบอก
ไม่มี
ยอมรับ
จะเป็นตัว
ลืมจริง
ไปเอาเม็ดกาแฟมา
ๆลืมตอนนี้
หา
Grinding Set นะครับ
สายนม
กาแฟอย่างเดียว
Dose Time นะเข้าเสร็จหมดแล้วใช่ไหมครับต่อไปก็จะเป็นตัว
ล้าง
น้ำแบบไม่
Grinding Pause ครับหมายถึง
เปลี่ยนล็อก
ก็เอามาเปลี่ยนให้ตอนวันนั้นเลยไง
จังหวะหยุดในการบดนะครับ
ก็วันนั้น ที่พอให้พี่พลไปล้างแล้วมันล้างไม่ออกเพราะมันยังเป็นคราบเหลืองใช่ป่ะผมก็เลยโทรให้ชิดเอาไปให้พี่พลตอนเย็น
ของโดส 1นะฮะ นี่ครับ time เปอร์เซ็นต์ one dose มาถึง
ก็เอาไปให้วันนั้นเลยนะ
ช่วงหยุดนะครับตีเป็นเปอร์เซ็นต์นะฮะ
วันนั้นตอนเย็นเลย
สมมติเราตั้งไว้ที่ 65 กดตกลงครับ
6 โมง เอาไปให้ ไม่ได้ข้ามวัน
แต่ว่าถ้าต้องการปรับเปอร์เซ็นต์ให้มันมากขึ้นก็มาเล่นตรงนี้ได้นะครับ ปรับได้เหมือนกัน
วันที่16มีคนอยู่ไม่มีคนอยู่ป่ะ
ซึ่งเปอร์เซ็นต์ตรงนี้ เราปรับขึ้นลงเท่าไหร่เนี่ย
วันที่ 15คือวันที่ไปติดตั้งถูกไหม
เวลาในการหยุด pause เนี่ยอยู่ที่ประมาณ 30 วินาทีนะครับ
วันที่ชิดไอ้วันที่เด่นกับเกตไปติดตั้งวันที่15
นี่นะครับ
ใช่ใช่
หลังจากนั้นพอตั้งเปอร์เซ็นต์เสร็จแล้ว
วันนั้นมีคนอยู่
เราต้องมาเปิดโหมดการใช้งานด้วยนะครับ
ร้าน หลังจากที่เราติดตั้งเสร็จ
นี่ครับ Active Pause นะฮะ
วันนั้นรอมาจากแกอย่างเดียวไง
แล้วก็เลือกเป็น Enable นะครับเปิด
แต่พอไปนั้นน่ะพี่พลเป็นคนเอาไปล้างไอ้นั่นน่ะเพราะพี่พลก็ถ่ายรูปให้ผมดูไง
แล้วก็ไปดูที่ปุ่มกดที่เราตั้งครับ ปุ่มนี้เราตั้งไว้ใช่ไหมครับ
ผมก็เอา
ให้มันหยุดนะฮะ
ล้าง แกก็บอกว่ามันยังเหลืออยู่พี่
66% แล้วก็ เวลาจะเป็น 30 วินาทีนะครับเรากดไปปุ๊บ
ผมก็เลยนั้นเหลือ
สังเกตได้ว่านะครับ มันจะมีขีดตรงนี้ให้มานะครับโอเค
ที่เราเล่า
แล้วก็มีเปอร์เซ็นต์ให้ แล้วก็เวลาจะเป็น
6 โมงมั้ง
25 วินะครับมันจะไม่บดนะครับ
ก็เปลี่ยน
เป็นช่วงพักให้เราได้เคาะ
จากที่
กาแฟตรงด้ามอัดนะครับ
เปลี่ยน
อะไรให้มันลงนะครับแล้วพอกดบดอีกครั้งหนึ่งแล้วกดที่ปุ่มเดิมครับ
คอเปลี่ยนลูกนม
หรือว่าจะไม่กดก็ได้ครับ พอมันหมดเวลาปุ๊บมันก็จะบดต่อ
ที่ไปถอดโสมมาให้ดูที่ผมไม่อยู่
นี่ครับ โอเค ซึ่ง ปุ่ม dose time ตรงนี้ครับ ตรง pause เนี่ย ถ้าเราตั้งแล้วเนี่ยเราเลิกใช้แล้วให้เรามาปิด
เขาบอกว่ามันในนั่นไม่ใช่เหรอมัน
ตรง active pause นะครับ ปุ่มหนึ่ง
ผมก็
นี่ครับ มันจะเป็น disable ให้เรากดปิดนะครับ
บอกว่าเครื่องเขาไม่ได้ให้เรามา
โอเค ปิดแล้ว ทีนี้
มันไม่ได้ผ่านเราเนี่ยเราก็เลยไม่ได้ไป
เราก็สามารถทำกับ
ตรวจ
โดส2โดส3ได้เหมือนกันนะครับ คือเข้าเหมือนโดส1เลยนะครับ เมื่อกี้ที่เราจะทำโอเคก็ประมาณนี้นะฮะ
เอาไปวางที่
พอเราเคลียร์เสร็จแล้ว มันก็จะไม่มีคำว่า pause เปอร์เซ็นต์ให้แล้วนะครับ จะโล่งกดได้เหมือนเดิม
ใช่ เราติดตั้งผมก็ให้
เมนูต่อไปนะครับ เป็นตัว
เอ
setting เหมือนกันครับ pause ไปแล้วใช่ไหมครับ ทีนี้จะเป็นตัว
ลุงแล้วบอกว่า
walking mode นะฮะ
ที่ไม่บอกเตือนว่า
นี่ครับ
มันมีอย่าง
มีอยู่2โหมดนะครับ คือโหมดคีย์บอร์ด คีย์บอร์ดมาถึงโหมดตรงบริเวณหน้าจอนะครับ
แกออกไปตอนเช้าไง
ส่วนโหมดที่2 Port a Filter นะครับ
ออกไปตอนที่เจอพวกนั้นเลย
นี่ครับ
ตั้ง
ปุ๊บ
เร็วกว่า
confirm ไหมกด
ก็คือถ้าสมมติ
โหมดนี้อยู่ตรงไหนนะครับ โหมดนี้
ตอนเช้าไง
จะเป็นการทำงานของตรงนี้นะครับ Port a Filter นี่ครับ กด แล้วเครื่องก็จะทำ
ก็เลยให้ชิดเอาตามหลังไปให้
โอเค ปุ่ม manual ก็สามารถกดได้นะครับ โหมด Port a Filter โอเค ทีนี้โหมด Port a Filter เนี่ย เราสามารถเลือกเวลาที่เราตั้งได้เมื่อกี้นะครับ เลือกนะฮะ
ปกติจะติดตั้งมา
พอเรากดปุ่มโหมดเนี้ย มันจะไม่บดนะครับ เนื่องจากเราให้เราเลือกเวลาก่อน แล้วไปกดบดตรงนี้นะครับ เครื่องก็จะทำงานนะครับ นี่นะฮะได้เสร็จแล้วก็เอามือกดตรงนี้นะครับ
ใคร
ไป ที่ของเรา
แต่ว่ามันมี
นี่นะครับ
ตอนนี้เครื่องที่อยากได้แล้วตอนนี้
ซึ่งโหมดนี้
มี
ก็สามารถพอดได้เหมือนกับโหมดคีย์บอร์ดได้เหมือนกันนะครับคือให้หยุดเป็นเปอร์เซ็นต์นะครับก็ได้เหมือนกันโอเค
ตอนนี้เด็กเข้า มันมี
เจ
เราจะกลับไปโหมด
แล้วเรา
คีย์บอร์ดเหมือนเดิมนะครับให้เข้าไปที่ ตรงนี้ครับ เหมือนเดิมเลย Guidance Set นะฮะ
โอเคประมาณ10 งาน
แล้วเข้าไปที่ตัว นี่ครับ Working Mode
ไม่เอา
ให้กลับมาเลือกโหมดที่คีย์บอร์ดเหมือนเดิมครับ
ไม่รู้มันขึ้นอยู่ หมายถึงว่ามันขึ้นอยู่
และทุกอย่างก็จะกลับมาเป็นโหมดเดิมตั้งแต่ค่าเริ่มต้นครับนี่ฮะ
หมายถึงว่า มัน แล้วก็
กดตรงนี้เอานะครับ
แล้วเรามีโปรไฟล์
แสดงว่าเราไม่ได้
หยุดเองก็ได้นะครับหยุดได้
เรา
ใช่
30 วิ
แต่วันที่
มันมีมากกว่า
แล้ว
แล้วกดบทต่อ
เราเปิดตัวไป
นี่ครับ
ต้อง
อันนี้มัน manual
ตอนที่ไปทำความสะอาดนั่นคือรายละเอียดนี่คือแมนนวล
เหมือนกันครับทุกปุ่มทำเหมือนกันเลย
ก็คือ
แต่หลังจากนั้น
หนึ่ง หนึ่งคืออันดับแรกเลยตอนที่พี่โอนขายมาให้ผมอ่ะคือตอน11 โมง
มีแปดกรัม
นี่ฮะ
นี่เข้าไปดูพี่ดูเลย
แปด
นี่คือปุ่มแมนนวลนะครับ โอเค
เดี๋ยวผมส่งไปให้พี่ก็ได้เพราะผมก๊อปมา
การตั้งค่าการใช้งานเครื่องก็มีเบื้องต้นประมาณนี้ครับส่วนที่เหลืออื่นๆก็จะเป็นโหมด
ตรง ไม่ได้ ผมขีดตรงที่
เ
การ setting นะครับ
เอา ลาพี่โอนออก
โลสอง
จะเป็นพวกภาษา
โลสอง
วันที่นะครับเวลาแล้วก็
โล
display นะครับ
แต่อยู่ในปุ่มนี้ปุ่มเดียว
connection นะฮะพวกนี้หลักๆก็จะเป็น
ไฟแต่ว่า
อ๋อก็คือ
การใช้งานการตั้งเวลาฟันบดมากกว่านะครับที่เราต้องใช้งานของลูกค้าทั่วไปนะครับ
โปรไฟล์ของมันวันที่หนึ่งสามปุ่มนี้คืออะไรบ้าง แล้วก็มาวันที่สองสามปุ่มนี้คืออะไรบ้าง
พวกนี้ฮะโอเค
ไม่ได้แยกครับ
ก็เบื้องต้นก็ประมาณนี้ครับ
มีเอง
สามารถสร้าง